นอกจากนี้ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะได้ร่วมกับหน่วยงานราชการและประชาชนจิตอาสาทำความดีถวายในหลวงโดยทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ทาสีรั้ววัดและเครื่องเล่นเด็กที่อยู่ในถิ่นห่างไกลค่ะ นายวิสิทธิ์ คูรัตนเวชรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและประชาชนจิตอาสาร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยการทำความสะอาดทาสีรั้วโบสถ์ให้แก่วัดเขาดาวเรืองตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีเพื่อให้ประชาชนและเยาวชนร่วมทำกิจกรรมเพื่อช่วยให้ศาสนสถานและบริเวณโดยรอบดูสะอาดตาและยังช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ต่อไป ซึ่งได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์จากสำนักงานขนส่งจังหวัดอุทัยธานี จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนำส่วนราชการและนักเรียนช่วยกันทาสีเครื่องเล่นเด็กให้แก่โรงเรียนวัดเขาดาวเรืองซึ่งอยู่ติดกันซึ่งจากสภาพเดิมที่มีสนิมสีหลุดลอกเครื่องเล่นบางชนิดชำรุดไม่สามารถใช้การได้จึงช่วยการซ่อมแซมและช่วยการทาสีให้ดูเหมือนใหม่ซึ่งเป็นการมอบรอยยิ้มให้แก่เด็กๆที่อยู่ห่างไกล โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุทัยธานีสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ค่ะ